อะไรเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยช่วยเราเล่นตรงนี้ก่อนเล่นตรงพื้นก่อนเล่นตรงพื้นก่อนมาเล่นด้วยกันหน่อย
พี่ดีพี่ดีเรากลับนะพี่ดีพี่ดีพี่ดีกลับมาพี่
เฮ้ยกลับมาตรงนั้นนะเออกลับมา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 
ฮัลโหลฮัลโหลมึงฟัง
ฉันได้ไหมในวันที่แปลกของเรานั้นหอมหวานนึกถึงวันที่เราสองคนได้กลายตกหลุมรัก
เขาเหมือนมีญาติเขาเว้ยฟัง report ในไม้ได้นะ
โคเมดนะโคโคเมดดำแค่คันเดียว
เหลืออีกเจ็ดนาทีครึ่งนะเจ็ดนาทีครึ่งเป๊ะนะ
ผมผมน่าจะเกมแล้วนะพี่โคเคนยางแตกหมดแล้ว
เฟอร์คันเฟอร์คันหนึ่งนะญาติเขาอยู่บนสะพานหลุย
ให้เล่นเยอะจัดเลยเนี่ย
หนึ่งไฟเสร็จแล้วนะเว้ย
ป่ะไม่ใช่ปะไม่ใช่ไม่ใช่อีกแก๊งนึง
ตรงสั่งครับที่แปด
จริงอย่างอะไรนี่แหละสักแก๊งนึง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไอ้ขอคนที่ไม่
เผารถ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 
ได้ปะแล้วปล่อยเคสเพื่อนได้ปะเราเอาเคสเคสนี้ให้แค่หายก่อนแล้วค่อยไปช่วยเพื่อน จีกูไว้อะมารวมกันตรงจีกูแล้วเดี๋ยวรอช่วยโคเคนกับเขาขึ้นเขา
ผมไม่นะผมกำลังไป
โอเคครับ
มาโอเคว่าไหม
ถ้าถ้ามึงถ้ามึงเคสหายอ่ะแล้วเดี๋ยวของเคสเพื่อนมันยังไม่ได้ห่อมึงไม่ต้องรีบเลยรอมันห่อด้วยนะค่อยว่ากัน
ใครจะตีกัน
เออแก้ววาย
พี่เฟยผมเจอมันอุ้มศพเพื่อนอยู่ อยู่ตรงอันเนี้ย โรงพยาบาลโรงพยาบาลเลไซ
คือ
เคสพี่บัง
พี่บังนั่นแหละเฮ้ยมัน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 จะขี่มันมันจะขี่บอลส้มมันขี่บอลส้มทางบอลส้มเลย
เพราะอะไรอยู่ไหน
หักหักมันมันหักขึ้นอันนี้แล้วเขา เขาเขาเรียกว่าเขาเขี้ยแล้วเนี่ยเอเลี่ยน เขาขึ้นเอเลี่ยนไปแล้ว
อีกคันหนึ่งอยู่
เอเลี่ยนคือขวาหรือ
โฮมโปรนะโฮมโปรนะ
ฝั่งโฮมโปรฝั่งโฮมโปรฝั่งโฮมโปร
อยู่โฮมโปร
ไปหน้าโฮมโปรแล้ว
พี่เต้พี่เต้ผมไม่ได้นี่นะ
ต้องปล่อยปะ
ผมไม่รอช่วยไม้นะ
เหมือนจะเป็นกลุ่มใหญ่แล้วว่าเขาว่าอยู่แถวนี้เหมือนกันนะ
มึงมารอ
ตอนนี้ตอนนี้เราเฟดขึ้นข้างบนแล้วถูกไหม
ใช่พี่อยู่บนเขาแล้วบนเขา
อยู่กี่ไอ้ตอนนี้เราเกมกี่คนอะ
เขา
ห้า
มายึกยืนนะครับตำรวจไล่ผมอยู่ยึกยืนนะ
มีฮออยู่โรงงานน้ำมันนะ
อยู่โรงงานมัน โรงงานน้ำมันโรงน้ำมัน
มีฮอตรงเขาผีไอ้จ้า
ใช่หรอผมลงมาด้านหน้าโฮมโปรนะ
บอลส้ม
แต่แต่แต่ฮอไม่
มองโกพี่บวก แปดจุดห้า ไปตอนจบ สิบสอง ไอ้เหี้ยมาถึงแพ้พก ดีนะชนะฟอสไอ้ฟอสมาชนะไอ้สัตว์ไม่งั้นหนาวขี้มึง
มีคนถือศพเพื่อสองไอ้
เนี่ยช่วยเลยช่วยเลยช่วยเลย
มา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 
ที่ไหนนะที่ไหนนะ
ตามตามเฟอร์ไปตามเฟอร์ไปเฟอร์ด
ส้มโจ๊กบอลส้มบอลส้ม
คันแรกเลย
เฮ้ยถ้าเราจับไอ้กลุ่มญาตินี้ได้เราอาจจะได้อุ้มพร้อมกับโซนคิงอีกรอบนะเว้ย
ไม่มันมาน้อยอ่ะมึงต้องมาทุกคนนะเว้ยตอนเนี้ย
ไอ้เฟอร์ดำ
เฟอร์ดำแถบแดงอ่ะ
มันแตกมันแตกยางขวา
ตำรวจออกให้นะอยู่
เฮ้ยอย่าบังอย่าบังอย่าบัง เลี้ยวขวาไปแล้วเลี้ยวขวาไปแล้วเลี้ยวขวาไปแล้ว
ฮออยู่โรงงานน้ำมันนะ
อยู่โคเคนนะผมพาฮอไปโคเคน
เนี่ยข้าง
มันเยอะเยอะมากเลยนะครับ
ตำรวจตำรวจเยอะโคเคน
สามสิบวินะ
เฮ้ยเคสอุ้มเหลือห้าทีนะ
โอ้หลุดจากผมไปแล้วนะพี่
อ่าเลเวลนะตอนนี้ไปเลเวลเลเวลใหม่
หน้าขอผีกูโดนย่าขอผีนะ
มันอุ้มเพื่อนเราอยู่ปะ
อุ้มอยู่พี่กำลังไปเลเวล
ยางหมดเลยพี่เขา
แต่ทันแต่ทันน่าจะมันน่าจะน่าจะได้คันนี้น่าจะได้
อ๋ออยู่โรงงานน้ำมันนะฮอลำหนึ่ง
อยู่โคเคนนะ
ไปไหนแล้ว
เขายางหมดนะยางแตกสอง
อยู่ตรงอยู่ตรงหน้าคุกสองคน
เจอหน้าย
างหมดตรงตรงผมตรงผมตีผมตีผมยางหมดตรงผมสองคนนะ
นี่นี่นี่
มีญาติไหมตรงนั้นอ่ะ
ไม่มี
หมายถึงว่ามีมีเพื่อนเราในมือไหม
นะเอ้ยหน้าโฮมโปรโดนโดนโดนโลนะโดนปักโลนะหน้าโฮมโปร
ผมชนได้พี่
เอาให้หมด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 
เอาได้นะ
เอ้ผมฟังนะพี่ผมฟังนะ
ปืนยิงดิฉันฟังให้
ลงเล่นนะลงเล่นนะลงเล่นนะ
สนามบินทะเลทรายเนี่ยหน้าเรเบลเราทิ้งตรงนั้นได้ปะคนนี้ผู้ใหญ่มาตรงนี้
โอเคโอเคโอเครู้เรื่องรู้เรื่องไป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 ดิพี่เจ
ล็อกรถด้วยเฮ้ยล็อกรถด้วยเฮ้ยล็อกรถด้วย
บังแล้วชุบไปมาแล้ว
ไอ้ไอ้เหี้ยกูไล่ผิดเคสว่ะ
เอาใช่ไหมไม่ใช่ใช่ไหม
ผิดเคสไม่ใช่
กลับไปเอาไอ้สอง
กังหันกังหันมันหล่นสอง
วิ่งอยู่ผม
เหลืออย่างเดียว
ขึ้นมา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 
กูแตก
ขึ้นมา เล่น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 
ตัวหันกลับมาสวนแตกเลย เอาแล้วเพื่อนไม่มาเฮ้ยเพื่อนทำอะไรกันนะเฮ้ย
เฮ้ยใครมีรถมารับหน่อยดิ
แอบเลยก็ได้ก็
ผมมาก อ้าวยังไม่ตาย สวย สวย
น้ำมันโฮม
มามาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
ใครไม่มีมาปั๊มน้ำมันโฮมโป
นี่นี่นี่
ไม่ตายนะเว้ย
โหมันรอดเยอะเนี่ย
เพื่อนในมือเขาอ่ะ
ตายเยอะนะระวังนะ
เอาขึ้นรถไปละ
ใกล้หายแล้วผม
สู้ได้
ลิต้าลิต้าลิต้าตายลิต้าตาย
เคสกี่นาทีแล้วผมผมอยู่ใกล้ๆแถวเขาโฮมโปร
ไม่เกินสามนาทีไม่เกินสามนาที
เดี๋ยวแปลลิต้าแป๊บนึงโอ้ขึ้นรถไปแล้ววันลิต้าโดนอุ้มไปนะ
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยช่วยเราเล่นตรงนี้ก่อนเล่นตรงพื้นก่อนเล่นตรงพื้นก่อนมาเล่นด้วยกันหน่อย
พี่ดีพี่ดีเรากลับนะพี่ดีพี่ดีพี่ดีกลับมาพี่
เฮ้ยกลับมาตรงนั้นนะเออกลับมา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 
ฮัลโหลฮัลโหลมึงฟังกูมึงฟังกูถ้าเขาตายถือศพติดมือแล้ววิ่งมาด้วยกันวิ่งมาด้วยกันอย่ากากศพวิ่งมาด้วยกันก่อนถือศพติดมือแล้ววิ่งมาด้วยกันก่อน
ไม่นี่นี่นี่เอาเอาเอาไว้เอาไว้ข้าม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 ฟากมาข้ามมาข้ามข้ามไปฟากข้ามไปฟากนู้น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  เออดึงดึงเข้ามาดึงเข้ามา
ชานมเหลือกี่นาทีชานมได้ช่วยเพื่อนได้
ไอ้ชานมตายสามนาทีไม่เกินจ้าสามนาทีไม่เกิน
กูอยู่
ชานมตายนะตอนชานมตายไปแล้ว
สวยสวยสวยพี่ปื๊ด
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นทีละคน
ยกยกยก
ถือมีดหน่อยมามาเป็ดพี่เล็ก
นี่ให้เดี๋ยวกูพี่นี้ให้ไปพี่นี้นะ
ด้านหลังบ้านมีคนดูดิรอเลย
เอา
ชุบเพื่อนหน่อยจะคืนแล้ว
ชุบอยู่กูชุบอยู่ตรงนี้เกิดหมด
จะเคลียร์นะจะเคลียร์นะจะเคลียร์นะค่อยๆเล่น
เหลือนิดเดียวเหลือนิดเดียวสองสามคนเหลือสองสามคน
เคจะหายแล้วนะไอ้คนที่อุ้มอุ้มไปนะ
อุ้มศพมา
คนอุ้มไปเลยนะไม่ต้องมานะ
ตีเราอุ้มมาตีเราอุ้มมาเราได้ timing อุ้มพร้อมกับโซนคิงนะถ้ามึงฆ่าหมดตรงเนี้ย
ข้างหลังพี่ข้างหลังไม่รับ
เฮ้ยเพื่อนเข้ามาเพื่อนเข้ามา
เอา
สวยมาก
พี่พี่โบเตรียมทีมให้ผมเลย
อืมเจ็ดแม่จมหัวเข้าไปตะ น้ำแกงผักกาดดองอร่อยว่ะ เป็นกับชะอมและน้ำพริกอ่ะ มาละ
มาด่ามาเติมเพื่อนปะใครวะ
กูมาดักกูพี่โบกูมาดักกู
ที่ศพกลับมาเล่นที่ศพ
นอกเคลียร์ข้างนอกอยู่
เฮ้ยเขาเขาชุบอยู่ตรงหินเนี่ยเห็นปะเห็นปะขวาขวาพี่ก๊อฟ
สไลด์ลงมาได้ปะ
เฮ้ยมันขึ้นรถชนรถออกได้ปะชนรถออกได้ปะ
ได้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 ผมชนนะผมชนนะ
ไม่เป็นไรปล่อยเขาชุบก่อนก็ได้เราค่อยเล่นสองคนอ่ะ
ปะศพได้หนึ่งนาทีบวกลบนะ
ไปแล้วก็เล่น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 คนเกิด
ไม่ต้องชนแล้วไม่ชนแล้ว
ศพมาดึงศพมา
ศพครับเล่นที่ศพเล่นที่ศพไม่มีอะไรเลยเล่นที่ศพเล่นที่ศพ
เคสเริ่มหายแล้ว
หายแล้วหายแล้ว
หายแล้ว
มารวมมารวมมารวมโฮมโปรมารวมโฮมโปร
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เฮ้ยพี่ผมพาตำรวจไปได้ปะ
กูฟัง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 มานี่ให้หมดเลยใครที่หายเลยไม่หายมานี่ให้หมดเลย
พาตำรวจไปได้ไหม
พามาเลยพามาเลยพามาเลย
เฮ้ยเลือดมันเท่าไหร่วะ
อยู่ใกล้มากเลยพี่ต้องรถนะ
เออเล่นที่ศพไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปกำลังไป
อยู่แก้ววาย
เลือดเยอะจัด
ผมเดี๋ยวผมซ่อมรถเราไปช่วยดู
ไอ้จ่าตำรวจไม่ปล่อยมึงเหรอ
ปล่อยแล้วปล่อยแล้วปล่อยไปแล้ว
เออพี่แพทเดี๋ยวผมไปกู้พี่แพทให้
รถเตรียมห่อต้องไวต้องไวโซนคิงมึงห่อโซนคิงมึงห่อ
ผม ผมมาแล้วนะผมมาช่วยนะ
มาช่วยไหนไอ้จ้า
ช่วยใครช่วยใคร
มาช่วยห่อศพ
แป๊บหนึ่งรถหาย
พี่แพทนะผมไปช่วยพี่แพทนะอะไรของมึงนี่
เดอร์แคท
งั้นพี่เอาศพไปดูเดี๋ยวนะ
เรารวมตรงนี้นะเรารวมตรงนี้นะคนละศพนะไม่หยิบศพเลย
ใครไม่รู้กังหันอ่ะไอ้นี่สกตาเทพไปแล้วผมติดอยู่พอดีมันอยู่รอบๆเลยจีอ่ะ
ไปไปไปกู้เพื่อนมาไปใครอยู่รอบนอกอ่ะ
ไอตอนที่พี่ตอนโดนโดนใครอยู่หน้าครัวตอนที่พี่เราฝั่งสองคนใครวะโดนเกมมาเหรอวะโดนจับมาเหรอ
จับป่ะพี่
ไอแพทไก่เดิมมั้งพี่ตรงนั้น
พี่แพทติดแล้วพี่แพทติดแล้ว
เยอะเลย
เดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอา
ถ้าถ้างั้นรอมึงรอก่อนนะเว้ยเพราะว่าไม่มีใครรับงั้นยาวอ่ะนะเว้ย
อะไรนะโอเค
มีเฟอร์ไข่ไหมพี่ทะเบียนหนึ่งแปดสาม
มาเอามาเอาศพตรงนี้ก่อนมาตรงหน้าตรงข้ามปั๊มมาเร็วๆเร็วๆคนละศพ
พี่ได้เดินนะพี่ได้เดินนะ
มี อี เอ็ม พี อยู่นะ
คนจับครั้งเดียวเสียหายสี่ล้านนะครับพี่ ลืมเก็บอีเทอร์หกสิบหกเมตร
พี่เดนผมถามแล้วพี่ว่ารถใคร
พี่มามามา
หน้าคุก
หกเมตร
ผมถามแล้วตอนวิ่ง
มีใครพา
เฮ้ยมาเอาตรงนี้ก่อนเอาตรงนี้ก่อนมาเอาตรงนี้ก่อนเร็วๆ timing timing มันห่อมันมันห่อพร้อมกับแก๊งนึง
เฮ้ยพาพี่เขารถ
ก็เดี๋ยวผมพาพาคนไปพาแล้วไปห่อที่พาแล้วพี่
เออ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 
ศพเหลือ
คนละศพคนละศพยังมีศพเหลืออยู่ไหมใครยืนอยู่ไหม
ไม่เหลือไม่เหลือแล้วนะ
ตรงข้ามปั๊มโฮมโปรไม่เหลือใช่ไหม
ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวมาศพพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาศพพี่
มีมีใครมีปืนไหมผมกำลังจะถึง
งั้นในหลงมาศพพี่หลง
มึงฟังกูนะมึงฟังกูนะขึ้นรถเข้าข้างทางแล้วห่อเลยขึ้นรถเข้าข้างทางแล้วห่อเลยขึ้นรถเข้าข้างทางแล้วห่อเลย
มากลางไฟนะเดี๋ยวพี่ห่อไว้ให้
โอเคโอเคห่อเลย
ตำรวจไล่
ตำรวจไป
ไล่อยู่นะ
โคเคนเยอะนะตำรวจไปทางโคเคนเยอะ
กูแคส
ฮะ
ตำรวจอยู่แก้วแก้ววายนะอยู่พาวเขียวนะ
เฮ้ยถ้าถ้างั้น
ลองลองลอง
ถ้างั้นศพเหลือศพหนึ่งมาเอาเลย
ผมได้นะครับ
ห่อเลยใช่ไหมห่อเลยใช่ไหม
เฮ้ยพี่บังอยู่ไหนวะพี่มาขับเด้พี่บังมันได้เด้
เดมไม่ได้เดมเอาไปได้ไหม
ที่ไหน
เนี่ยอยู่เนี่ย
ทะเลทราย
หน้าโฮมโปรเนี่ย
ไม่อุ้มอ่ะ
จะกินข้าว ไข่จะอมน้ำพริกกะปิเนี่ยกำลังอร่อยเนี่ย
กินวะแม่งแม่งเอ้ยกินตอนนี้วะ
นี่คือห่อเลยใช่ไหมเพื่อน
อยู่พออยู่
ห่อเลยห่อเลยห่อเลยห่อ
เนี่ยอยู่นี่เนี่ยไม่ไม่ขับนี่มาขับนี่มาขับรีบมาขับนี่
เก้านะสามเก้านะ
ขนมตายเลย
มันตายอยู่หลังโฮมโปร
ขับดิโชว์ดิโชว์ดิโชว์ดิ
กดจีฉันลงไหมผมไม่ทัน
พี่ไปกดพี่ไปกด
ไป
ตำรวจขึ้นไปทางโคเคนเยอะนะเมื่อกี้ผม
พี่ผมผม
ที่ติดต่อนี้วะ
ใครมารับได้ปะ
หิว
กดจีไว้
อุตส่าห์จะไม่อุ้มแล้วชิวๆแล้ว
เดี๋ยวรับเดี๋ยวรับ
ต้มอยู่ไหนเจอปะ
เจอญาติ DAIMARU คนหนึ่งอยู่บนเขาเมืองนะ
ใครเห็นชื่อพี่ก๊อตค้างไว้กดออกออกออกวอลเข้ามาเนี่ย
เรียบร้อยเลยไปดู
ไปเดียวกัน มีคนที่ว่างใครบ้างอ่ะ พี่เจนคุณใหญ่ใช่ไหม
พี่เต้ด้วย
ไม่ผม
แต่ว่าย่าเขาอยู่ไหนวะ
อุ้มอยู่นะแพ้กูอุ้มอยู่นะ
โอเคมีแค่เต้
พี่ไม่เจอ
เออ
มาละ
มัน
ใช่ปะ
พี่เคยว่า
มาใครตามหลังมา
ว่างว่างว่างแต่มา
เจอตำรวจ
สี่เจอใครเจอย่านบอกนะพวกกูจับนะ
อืม
จับเลยจับเลย
พี่เต้พี่เต้ผมถือศพแล้วนะ
พี่พัด
เออสี่สิบสี่สิบ
เออสามเก้าสี่สิบ
เฮ้ยอุ้มตอนนี้มึงสวย
ตีหนึ่งตีสองออกไปข้างนอกมันอันตรายลูกจากคนนกเธอดูแพง I'm looking at you มองเธอเป็นกำแพงฉันทำเพลงในสตูไม่ต้องเข้าในดิสแบนมันทำซิลก็แพลนแต่ยังไม่มีแฟนอยากจะควงแกแต่มันก็ยิงดิสนีย์อยากจะติดเธอมากกว่าที่ติดวิสกี้จะเป็นวิสเซียที่ฟรีวันที่อากาศไม่ดีอาจจะเป็นคนที่จะไม่ใช่ต้องรู้สึกแฮปปี้